โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Spirit Master หรือว่า soullandreloaded นะครับผมเซิร์ฟเวอร์จีนนะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครนะครับ อาจจะไม่ได้แปล skill นะ เป็นตัวละครคลาสในส่วนของ SSP นะครับ ที่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยของผมไม่มีเนาะก็จะมีแค่ 3 ตัวบนนะครับ เป็น 6 ปีกเนาะอาชูล่าแล้วก็เป็นฮั่วอี้หาวนะครับ ส่วน 3 ตัวล่างก็คือน้องถังอูถงนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าหวังตงนะครับ คนนี้ก็คือคนเดียวกันนะ แต่ว่าร่างนี้จะอยู่แดนเทพเนาะที่เป็น ร่างตอนผมยาวนะครับ ส่วนร่างนี้ก็อยู่โลกมนุษย์นะ อยู่กับไอ้พวกฮั่วอี้หาวแล้วก็น้องตัวนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ จำไม่ได้ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทีมคู่กันเนาะ3คนเนี้ย นี่ก็จะเป็นทีมเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวของน้องผีเสื้อเนี่ย เป็นตัว limited เลยนะครับผมนี่เลยมันก็จะขึ้นว่า limited นะครับ ถามว่าเราสามารถหาได้ฟรีๆไหม ไม่แน่ใจนะครับว่ามีตู้กาชาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยเขา มีให้เราหาได้ครับผมกดมาตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็น quest ที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ เมื่อเราทำ quest ผ่านเนี่ยมันก็จะได้รับของนะครับ ตามที่มันกำหนดไว้เนาะก็ทำตรงนี้นะ มันก็จะมีให้เราเนี่ย เก็บตัวละครก่อนเราก็ต้องมาเก็บในส่วนของ 4 ตัวนี้ก่อนนะครับ จะเป็น เทพ6ปีก เทพอชูล่าหวังตง แล้วก็จะเป็นในส่วนของถังอูถงนะครับ หรือว่า น้องคนเดียวกันนี่แหละนะครับ ก็คนเดียวกับ ชื่อหวังตงเนาะ <laughs> ชื่อหวังตงนะครับ ในส่วนของ ภาค 2 ที่ไปอยู่กับพวกฮั่วอี้ห่าวนะครับ งงมาก <laughs> เดี๋ยวค่อยไปนั่งย้อนดูทีหลังนะขอเรียกน้องผีเสื้อแล้วกันนะครับ มันก็คือคนเดียวกันแหละ แค่ผมสั้นผมยาวเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น้องเป็นลูกสาวของถังซานกับเสี่ยวอู่นะครับ อันนี้ก็คือเราต้องมีตัวละครให้ครบก่อนนะ นี่เลยตัวละครให้ครบเนาะ แล้วก็ไออีก3อันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ เป็น quest ลับเนาะ เมื่อเราทำผ่านเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของตัวของน้องผีเสื้อไปเลยนะครับ เป็นตัว limited เนาะ ส่วนตรงนี้จะได้เป็นตัวของ6ปีกนะครับผม ถ้าใครเนี่ย ไม่แลกเศษ6ปีก หรือว่าแลกเศษ6ปีกไม่ได้เนี่ย ก็ทำ quest ตรงนี้ก็จะได้ในส่วนของเทพ6ปีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ ปัจจุบันตู้ผมเนี่ย ตู้ในเซิร์ฟนี้นะ มันก็จะเป็นตู้ของเทพ6ปีกนะครับผม ก็จะเป็นตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่า skill ของน้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อาจจะไม่ได้แปล skill มาให้นะครับ ก็ดูไว้เฉยๆแล้วกันเนาะ เอาเป็นข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นน้องนี้นะ น้องผีเสื้อนะครับ อารมณ์แบบคีซี่แหละ <laughs> คีซี่ใน ROV อ่ะ คล้ายๆกันเลยนะครับ น้องไม่มี cutscene ให้ดูนะเพราะว่า skill ของน้องเขาแบบมันยังไม่มีในเมะเนาะ เนี่ยก็จะเป็นการปล่อยผีเสื้อ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีแบบ ไอ้วิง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 ตกลงมานะครับคล้ายๆกันเลยคีซี่ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง เนี่ยก็ดูดิ นี่ครับ เห็นป่ะ เหมือนกันเดะเลยนะปล่อยผีเสื้อแล้วก็จะมีเห็นป่ะไอ้ที่มันตกลงใส่หัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของตัว ของน้องผีเสื้อนะครับมาดูของ หวังตงกันบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นผีเสื้อเหมือนกันแหละก็คือคนเดียวกันนะครับ ไม่ต้องงงนะคนเดียวกัน มานี่มี cutscene ให้เราดูด้วยนะครับ นี่ครับก็จะเป็น นี่ใช้ปีกโจมตีครับ ตีไปครับ skill นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็เป็นนี่ครับเป็น cutscene ก็จะเป็นไอ ใบมีดเนาะที่มันแบบว่า มารวมกันแล้วจนกลายเป็นก้อนกลมๆอ่ะก็จะได้เห็นน้องใช้อยู่นะในอนิเมะนะครับผมประมาณนี้เลย ตัวก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับถ้าดูจาก skill นะ ก็ประมาณนั้น มาถึงน้องคนนี้นะครับผม ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ เนี่ยใช้เป็นกระถางอันนี้นะ ปึ่งส่วนมากน้องคนนี้จะเป็นตัว CC นะครับถือว่าตัวเนี้ยควรที่จะต้องมีนะ เป็นตัวแบบเป็นสาย CC อ่ะ stun หมู่ได้ด้วยนะ นี่น่ารักดีเหมือนกันนะน้องคนนี้ ปึ้ง ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ น้องคนนี้นะครับถามว่าเก่งไหมเก่งเลยนะถ้าเทียบกับในส่วนของน้องผีเสื้อเนี่ยน้องผีเสื้อทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยผมมองว่า ตัวที่เราควรเก็บนะก็จะเป็นในส่วนของ ฮุยห่าวแล้วก็จะเป็นน้องหัวเขียวนี่นะอยู่ไหนๆแล้วก็ดูในส่วนของเทพอาชูล่าด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็หกปีก ก็เป็นคลิปเดียวไปเลยเนาะ นะเทพอาชูล่าครับปึ่งปึ่งต่อยไปครับปัง ปึ่งมันก็มีหลอดสีเหลืองๆกับหลอดสีฟ้าๆนะถ้าหลอดสีฟ้าเต็มก็จะเข้า cutscene นะครับนี่โอ้โห ตอนที่เจอกับคุยกับถังซานเนาะว่า จะเอายังไงจะยืมพลังหรือเปล่า ไม่งั้นไม่ตื่นนะ <laughs> ก็ประมาณนั้น นะครับ ถังซานก็เป็นร่างแบบครึ่งเทพเลยอีกหนึ่งข้างหนึ่งเทพสมุทรอีกข้างหนึ่งเป็นเทพอชูล่านะครับอันนี้ก็เป็นเทพหกปีก มาดูกันครับ ปึ่งก็เป็นการตีหมู่อ่ะ ถ้าดูจาก skill ผิวเผินเนี่ยก็ไม่ค่อยว้าวเท่ากับในส่วนของ ตัวของน้องหัวเขียวกับ หัวอีห่าวนะ อันนี้เป็น cutscene ตอนไหนเนี่ย หลายคนบอกว่าเอ้าทำไมมัน cutscene เอามาจากตัดมาจากในเมะเลยหรือเปล่าใช่ครับผมมันเป็นเกมที่ทำมาโปรโมทในส่วนของอนิเมะเนาะภาพมันก็เป็นภาพอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้แบบมันเล่นง่ายเนาะเพื่อที่จะโปรโมทนะครับตอนนั้นก็ มีโฆษณาใน เมะถังซานด้วยตอนแรกๆนะครับเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนที่ดูถังซานเนี่ย ก่อนที่จะเข้า VTV เนี่ยก็ดูตามช่องทางธรรมชาติเนาะแล้วมันก็มีการอัปเดต ทำแอป VTV เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็อัพตั้งแต่ตอนที่1ไล่ตอนที่1ใหม่นะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ดูตั้งแต่ ตอนนั้นมันช่องทางธรรมชาติเนี่ย ตอนซีซั่น1เนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับผมเห็นมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ดูเพราะว่าตอนนั้นไม่ค่อยได้ใส่ใจเมะจีนเท่าไหร่เนาะแล้วพอมันจบซีซั่น1ผมก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ย มีเมะอะไรน่าดูบ้างเพื่อนก็แนะนำถังซานผมก็เลยดูถังซานปุ๊บมันจบซีซั่น1ใช่ไหม แล้วมันก็มีซีซั่น2มาซีซั่น2เนี่ยมันก็มีไม่กี่ตอนใช่ไหมแล้วมันก็จะหยุดไปใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็จะมาอัพใน VTV ทีนี้ผมก็งานเข้าเลยครับ <laughs> เสียตังค์เติม ผมเติมทุกเดือนเลยนะดูถังซาน ดูแค่ถังซานอะเรื่องเดียวอะ <laughs> ก็แบบถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มค่านะตอนนั้นก็แบบโอ้โหสนุกมากเลยนะสำหรับในส่วนของถังซานนะครับแล้วก็ หลายๆคนก็น่าจะได้เล่นเกมนี้มากันก่อนแล้วเพราะว่าผมก็เพิ่งมารู้จัก เกมนี้ได้ไม่นานเพราะว่าผมไม่รู้มันคือเกมอะไรตอนแรกผมก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกเฮ้ยเอ้าพอได้ดูโฆษณาเอ้าเกมนี้ น่าเล่นเหมือนกันนะผมก็เลยไปลองหามาเล่นนะครับก็ เล่นมาได้2ปี 2 ปีกว่าแล้วนะครับผมเนาะสำหรับในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันส่วนเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยผมก็ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับแล้วก็จำรหัสไม่ได้ด้วยก็เพิ่งเข้ามาเล่นก็มาดูอัปเดตตัวละครนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวจะเอาไว้อัปเดตตัวละครอาจจะไม่ได้เล่นจริงจังนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วก็ไต้หวันก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับดองไว้แบบ ดองเพชรอะเอาไว้สุ่มกาชาอย่างเดียวเนาะเพราะว่าจะเน้นเป็นแบบสะสมคอลเลกชันนะครับสำหรับคนที่แบบ เป็นแฟนถังซานแบบเราเนาะเพราะว่าเกมนี้มันเล่นง่ายนะ ไม่เหมือนถังซาน 3D เล่นยากมากๆต้องเติมเงินอย่างเดียวนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็พรุ่งนี้เปิดแล้วนะครับสำหรับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยก็เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟที่ผมจะเล่นแบบยาวๆนะครับผมอันนั้นจะเล่นแบบจริงจังนะครับแต่ว่าจะไม่เติมเนาะเพราะว่าถ้าเราเติมนะครับเติมนิดเดียวเนี่ยมันก็ไม่เก่งหรอกเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย คนเติมนิดเดียวกับคนเติมเยอะเนี่ยมันก็ห่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเราเป็นสาย35บาทก็พอนะเติมครั้งแรกก็พอนะครับผมไม่ต้องไปเติมอะไรเยอะแยะมากมายหรือว่าถ้าคุณมีงบคุณอยากจะเติมก็เติมได้นะครับแต่ว่าอันที่จริงเนี่ยถ้าจะเทียบกันความเก่งเนี่ยคุณต้องเติมเยอะนะครับผมเพราะว่า ถ้าคุณอยากได้ตัวละครไวก็ต้องเติมเยอะเนาะโอเคประมาณนั้นแล้วกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของ งบประมาณในการเติมเกมของแต่ละคนเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแล้วกันเดี๋ยวมีตัวใหม่มาจะมาอัปเดตอีกนะครับผมเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ